หลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหาข้อเท้าพลิกนะครับ ข้อเท้าพลิกก็คือการที่ข้อเท้ามันบิดเข้ามาข้างในหรือจะบิดออกไปทางด้านนอกนะ เกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะเป็นการพลั้งเผลออย่างนี้ก็ตามนะครับ แล้วเคยทราบกันไหมครับว่าวิธีการดูแลที่ถูกต้องนะจะต้องดูแลอย่างไร ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ข้อเท้าพลิกนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่เลยก็คือตัวเอ็นที่มันอยู่ข้างข้อเท้า ส่วนใหญ่แล้วข้อเท้าเวลาพลิกอ่ะมันจะพลิกทางด้านนอก ก็คือมันจะเป็นลักษณะนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเคยไหมเคยนะครับ แล้วก็พลิกทางด้านในในลักษณะนี้ ซึ่งด้านในเนี่ยจะยากกว่า ผมจะบอกเหตุผลก่อนว่าทำไมมันถึงชอบพลิกด้านนอกนะ พลิกด้านนอกหมายถึงว่าพลิกเข้าในอะนะ แล้วก็ด้านนอกฉีก เพราะว่าอะไร เพราะว่าเอ็นทางด้านนอกเนี่ยมันน้อยครับ เอ็นด้านนอกเนี่ยจะประกอบด้วยตัวที่1ตัวนี้ ตัวที่ผมชี้นะ เป็นนิ้วเป็นเอ็นนะ ตัวที่2ก็จะอยู่ข้างใต้นี้ ตัวที่3อยู่นี่ ตัวนี้ ซึ่งเอ็นด้านในจะหนาแน่นแบบนี้เลย ทีนี้ลักษณะของการเดินเนี่ย มันเวลาเราเดินไปเนี่ย ข้อเท้าเวลามันอ่อนแรงเนาะ ก็จะบิดหมุนเข้าด้านในมากกว่าทางด้านนอกอยู่แล้วนะครับ หรือคนที่แบบใส่รองเท้าสูงๆ หรือกล้ามเนื้อข้อเท้าไม่แข็งแรง พวกนี้ก็จะทำให้เกิดข้อเท้าพลิกได้ง่าย หรืออุบัติเหตุเช่นเล่นกีฬานะฮะ ลงมาผิดท่าเล่นบาสผิดท่าอะไรอย่างนี้ได้หมด สิ่งที่มันจะบาดเจ็บตามมานอกเหนือจากเอ็นเนาะ ก็คือตัวเป็นกล้ามเนื้อที่มีจุดเกาะอยู่แถวๆด้านนอกตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดการฉีกขาดได้ ปัญหาของข้อเท้าพลิกเลยก็คือเวลาเอ็นมันฉีกขาดนะครับ มันจะฉีกอยู่ประมาณสักหลายเกรดเนาะ25 50 75 100 เลยนะ ซึ่งถ้ามันฉีกขาดมากแล้วมันมีเอ็นอยู่3อัน ถ้าเผื่อมันฉีกทั้ง3อันเลย มันฉีกขาด 100% 3 อัน ข้อเท้ามันจะคลอนขยับได้ง่ายแล้วเคลื่อนหลุดได้ง่าย แต่ว่าถ้าเผื่อมันฉีกบางส่วนอาจจะแค่ขยับได้ง่าย แต่ก็ยังไม่ได้เคลื่อนออกจากข้อมันเท่าไหร่ ซึ่งก็จะเจอได้น้อยหน่อย ถ้ามันจะหลุดหมดเลยนะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะขาดบางเส้นไหมขาด แล้วถ้าเผื่อมันขาดเนี่ย การที่มันจะต่อกัน มันก็จะใช้เวลานานออกไป เช่นถ้าเผื่อว่ามันขาด 75% โอกาสที่มันจะหายภายใน 1 เดือน 2 เดือนเป็นไปไม่ได้เลย มันอาจจะต้องใช้เวลาระยะยาวนานกว่านั้นกว่าเอ็นจะต่อกัน ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้เลยก็คือวิธีการดูแลเขาครับ วิธีการดูแลในระยะแรกไม่ใช่การนวด มันจะยิ่งทำให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยงตรงนี้มากขึ้นแล้วทำให้บวม 72 ชั่วโมงแรกไม่นวดเลย เราจะใช้การพักการใช้งานก็คือไม่ลงน้ำหนักข้อเท้าเลย 2 เราจะยกขาสูง เอาหมอนรองอย่างนี้ แล้วก็ขาต้องอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา หรือถ้าใครที่นั่งทำงานเราก็จะไม่หย่อนขาแบบนี้ทั้งวันเนาะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเวลาที่ข้อเท้าพลิกมันเกิดการฉีกขาดของหลอดเลือด มันก็เลยทำให้เลือดที่มันไหลเวียนตรงนี้มันมีการคั่งอยู่ น้ำเหลืองก็จะคั่งก็จะบวม สังเกตว่าพอข้อเท้าพลิกเสร็จโอ้บวมทุกคนเลย พักการใช้งานยกขาสูงกระดกข้อเท้าแค่นี้ทำแค่นี้อาการก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้ว แต่จะต้องใช้เวลา ถ้าใครที่มันปวดมากๆเราจะประคบเย็น นะเย็นก็ไม่ใช่เย็นจัดจนเอาน้ำแข็งมาห่อขนาดนั้นเราเย็นแค่เย็นประมาณหนึ่งนะครับเอาน้ำเย็นทั่วไปไม่ต้องถึงขั้นแบบเอาน้ำแข็งมาวางไว้ที่ผิวเอาน้ำแข็งห่อผ้าหนาๆแล้วก็วางไว้ที่ตัวข้อใช้เวลาอย่างนี้อยู่ประมาณสัก2อาทิตย์นะครับอาการข้อเท้าพลิกก็จะดีขึ้นทีนี้ถ้าเผื่อว่าอาการมันเริ่มดีขึ้นแล้วอาการบวมเริ่มลดลงแล้วนะสิ่งที่เราควรจะต้องทำอีกอันหนึ่งอ๋อเมื่อกี้ผมลืมบอกจริงๆอีกอันหนึ่งที่ต้องทำก็คือถ้ามันมีอาการบวมมากๆเราจะใช้ผ้า elastic bandage เนาะก็จะพันรอบๆข้อเพื่อให้ข้อมันกระชับหรือถ้าใครใส่พวก ankle support ตัวรัดข้อเท้าอะครับใส่เพื่อจะลดอาการบวมเนี่ยมันก็จะช่วยได้ถ้าเผื่ออาการบวมมันเริ่มลดลงเราจะเริ่มมาออกกำลังกายกันการออกกำลังกายเนี่ยจะแบ่งเป็นระยะด้วยนะไม่ใช่ว่าทำท่าเดิมไปจนจบเนาะจริงๆพอมันเริ่มดีขึ้นเริ่มแน่นขึ้นเอ็นเริ่มต่อกันแล้วก็จะเพิ่มความยากแต่ในช่วงแรกผมสอนแค่ช่วงแรกก่อนช่วงแรกเราจะออกกำลังกายอย่างไรอ่ะมาออกแบบนี้นะครับวิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรให้เรานะเหยียดขาก้มแตะปลายเท้าแบบนี้ง่ายๆนะอุ้ยตึงมากเลยมันจะยืดที่น่องอย่างนี้นะครับค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบแบบนี้นะครับยืดที่น่องแค่นี้เองนะครับจุดไหนที่มันมีการพลิกเช่นถ้ามันพลิกออกนอกอย่างนี้เราก็ควรหลีกเลี่ยงการที่จะไปยืดท่านี้ผมจะยิ่งทำให้เอ็นที่มันถูกยืดมันฉีกออกดังนั้นเราจะเลี่ยงการไปยืดมันมากขึ้นเนาะในช่วงแรกเนาะแต่ถ้าพอมันเริ่มดีขึ้นผ่านไปสัก2เดือน3เดือนแล้วเนี่ยยืดได้นะครับก็เอาผ้ามาแล้วก็ยืดที่น่องแบบนี้ค้างไว้นับ1ถึง20ให้น่องมันตึงๆนะครับนี่คือท่าที่1เนาะแล้วก็ผ่อนแบบนี้เราเพิ่มให้มันตึงโดยการใช้ผ้าก็ยังเป็นท่าที่1อยู่ทีนี้เราสามารถทำในท่ายืนได้ด้วยนะท่ายืนเราทำยังไงเราทำแบบนี้ครับให้เอาขาข้างที่เรามีอาการเนาะไปข้างหลังแบบนี้แล้วก็ย่อเข่าไปข้างหน้าในลักษณะนี้นี่คือท่าที่2นะครับ แบบนี้ถามว่าทำท่าที่1แล้วจำเป็นต้องทำท่านี้ไหมก็ควรจะทำนะครับเพราะว่ามันก็จะตึงมากกว่าท่าแรกเราก็ยืดค้างไว้นับ1ถึง20ทำ3ถึง5รอบเท่านั้นเองสำหรับข้อเท้าเราทำแค่วันละรอบก็พอนะครับ ต่อมาเราทำอะไรได้อีกเราจะบริหารโดยการใช้อย่างนี้ครับดูที่ปลายนิ้วเท้านะครับเราจะหมุนข้อเท้าเป็นวงกลม เอามือจับอย่างนี้ก็ได้นะหมุนข้อเท้าเป็นวงกลม ช้าๆถ้าใครที่แบบทำเหมือนผมอย่างเงี้ยมันเริ่มกระดุกกระดิกแบบไม่ค่อย smooth ก็แสดงว่าข้อเท้าน่าจะมีปัญหาอยู่การรับความรู้สึกข้อเท้าไม่ค่อยดีให้ฝึกบ่อยๆหมุนเป็นวงกลม10 ครั้งเป็น1เซตนะครับแล้วก็พักก่อนแบบนี้นะครับหมุนเป็นวงกลมเนาะอันที่2ครับหมุนกลับครับ หมุนไปแล้วก็หมุนกลับเจ็บด้วยนะเนี่ยถ้าใครที่เจ็บเนี่ยเอาเท่าที่ไหวนะครับ นี่ผมเป็น subject เขาเรียกอะไรเป็นแบบได้ดีนะเพราะผมเจ็บข้อเท้า โอเคนะครับต่อมาครับเราทำเป็นวาดเป็นหยักๆแบบนี้ดูนะเหมือนโบก โบกกลับ โอเคนะอันนี้วิธีการฝึกนะครับไม่ได้ เนี่ยฝึกนะฝึกนะ คนที่ปวดข้อเท้าหรือว่าข้อเท้าพลิกทำได้หมดเลยนะครับ ดูที่ปลายนิ้วเท้านะถ้าแบบง่ายหน่อยเอาขาวางแล้วก็ ถ้ายากก็โฮขึ้นมายกขึ้นมานะ แต่ยกขึ้นมาจะยากกว่าถ้าใครยังไม่เก่งยังไม่คล่องก็ ทำท่าแบบเอาขาพาดกับเตียงอย่างนี้ก็ได้ทีนี้เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆสัก 2-3 อาทิตย์จนข้อเท้าเราที่มันบวมนิดหน่อยมันเริ่มกระชับขึ้นมันเริ่มดีขึ้นเราก็ใช้ได้ละพอเราเริ่มดีขึ้นเราก็จะเริ่มเพิ่มความยากของเขาเข้าไปอีกโดยจะเริ่มจากอย่างนี้ครับเอาผ้านะครับผ้าเรานะวางไว้ที่พื้น แล้วเราก็ฝึก ขยำผ้า แบบนี้ นะครับคลี่ผ้า อย่างนี้ขยำผ้า แบบนี้ คล้ายๆกับ รองช้ำเนาะแต่ว่าเป็นการฝึกนะครับฝึกกล้ามเนื้อที่ฝ่าเท้าไปด้วยเสร็จแล้วครับถ้าเผื่อเราเริ่มดีขึ้นจริงๆดีขึ้นแล้วเริ่มลงน้ำหนักเดินได้แบบไม่ค่อยเจ็บแต่ว่าจะมีปัญหาเดินนานๆอาจจะมีข้อเท้าบวมบ้างเราก็จะเริ่มออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปเช่น เราจะเริ่มมีการเขย่งปลายเท้าในลักษณะนี้ ลง ขึ้น ลง ขึ้นลง10 ครั้งเป็น1เซตให้ได้มากที่สุดเนาะเป็น100ก็ได้นะแล้วแต่ถ้าเรามีศักยภาพพอศักยภาพวัดยังไงทำแล้วไม่เจ็บ ทำแล้วอีกวันหนึ่งไม่บวมทำแล้วอีกวันหนึ่งไม่เจ็บมากอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับท่าที่1เนาะท่าที่2ครับ สลับกับกระดกขึ้น กระดก แบบนี้จริงๆมีท่าฝึกเยอะมากแล้วเผื่อมันเริ่มดีขึ้นมากๆนี่มีแบบวิ่งได้เลยนะ ทีนี้ดูนะฮะฝึกลงน้ำหนักขาสองข้างสำหรับคนที่เคยข้อเท้าพลิกแล้วพลิกหนักๆมากๆวิธีการฝึกแบบนี้เราเรียกการฝึก balance นะการฝึกการทรงตัววิธีการก็คือให้เราเนาะยืนธรรมดาแบบนี้แหละครับ แล้วเราลอง กางแขนออกในลักษณะนี้ เนาะเสร็จแล้วเราลองยกขา ข้างที่ไม่เจ็บขึ้นแล้วก็ทรงตัวให้ได้ นะฮะถ้าเราทรงตัวได้1นาทีถือว่าเราผ่านนะแต่ถ้าใครทรงตัวได้ไม่ถึง1นาที ก็หยุดแล้วก็ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอเคไหมครับสำหรับคนที่ทรงตัวไม่ได้เนาะนี้เราจะเพิ่มความยากเขาอีกนะวิธีการเพิ่มความยากเหมือนเดิมครับ ยกขาขึ้นนะครับแล้วเราก็ทรงตัวเหมือนเดิม นะครับพอเราเริ่มทรงตัวดีแล้วอยู่ได้เราเอาแขนลง มันจะยากขึ้นนะทีนี้เอาแขนลงมันจะยากขึ้น แล้วก็การทรงตัวมันจะลำบากขึ้นเพิ่มความยากระดับที่2นะให้เรานะฮะเหมือนเดิมเนาะยกขาแบบนี้แบบนี้นะแล้วหลับตาครับหลับตาให้ได้1นาทีโดยไม่กางแขนนะหรือจะกางแขนก็ได้ แบบนี้มันจะยากขึ้นไปอีกลองไปฝึกดูนะครับเราก็ยืนให้ได้นานสัก1นาที2นาที3นาที5นาทีโดยหลับตาอย่างนี้แหละ มันจะเป็นการฝึกการลงน้ำหนักที่ข้อจริงใช้ได้ที่ข้อเข่าข้อสะโพกได้ด้วยนะในการฝึกแบบนี้ นี่เราเพิ่มความยากเข้าไปอีกเหยียบอะไรที่มันนุ่มนี่อันนี้คือนุ่มนะ นุ่มเหยียบที่นุ่มเสร็จแล้วให้เรายืนเหมือนเดิมเลยกางแขนออกมายกขาข้างที่ไม่เจ็บขึ้นแบบนี้มันก็จะทรงตัวลำบากแล้วเห็นไหมแล้วเราก็จับเวลาครับประมาณ5นาทีสุดท้ายแล้วเพิ่มความนุ่มเข้าไปอีกโดยใช้หมอนเห็นไหมนุ่มอีก แค่ยืนธรรมดาแค่กางขาโดยยังลืมตาอยู่ก็ยังทรงตัวไม่ค่อยได้เลยแล้วก็ทรงตัวให้ได้สัก1นาทีถ้า1นาทีได้เรา progress ต่อโดยการหลับตา แบบนี้สำหรับคนที่ข้อเท้าพลิกถ้าเริ่มมาฝึกเนี่ยตาม step by step เนี่ยมันจะดีขึ้นมากแล้วเราก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เดินได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ที่สำคัญคือจะไม่กลับมาพลิกอีกถ้าเราเผื่อเราฝึกพวกนี้ได้ดีและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.